10 กว่าปีเนี่ย โลกเปลี่ยนไปเร็วมาก โครงการของเราก็ผลิตบัณฑิตมหาบัณฑิตเนี่ยที่มีคุณภาพประสบความสำเร็จด้านต่างๆเนี่ยในแต่ละยุคแต่ละสมัย มีเป็นรัฐมนตรีก็หลากหลายคนนะครับ ผ่านประสบการณ์ต่างๆ มากมาย รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ผมคิดว่าหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรปริญญาโทของมหาวิทยาลัยที่อยู่ในภายใต้รัฐกำกับนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง หลักสูตรนี้กับหลักสูตรทั่ว ๆ ไปที่ กำลังเป็นที่นิยมเป็นหลักสูตรระยะสั้น พบกันเพื่อเป็นเฉพาะกิจทำความรู้จักแล้วก็สร้างสัมพันธ์กัน แต่ว่าหลักสูตรนี้เป็นการเรียน ตั้งแต่พื้นฐานจนกระทั่งนำความรู้ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันเนี่ยจากผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยเอาไปต่อยอดรับประกันครับว่าจะเป็นประโยชน์มาก ความลึกซึ้งทั้งตัวหลักสูตร ทั้งระยะเวลาที่พวกเราใช้กันเนี่ยในระยะ 2 ปีเนี่ยมันเร็วมากแป๊บเดียวผ่านไปแล้วก็เราจะได้ใช้กับสิ่งเหล่านี้คุ้มค่าจริง ๆ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่นะครับ อยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็มาต่อยอดเนี่ย มาเลยครับ 2 ปีแล้วท่านจะได้ใช้ในสิ่งที่ผ่านไปเนี่ยตลอดชีวิตเลยครับ ขอบคุณครับ